วัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของพัฒน์บุญญากาโมนะครับ กับเหรียญชนะจนนะครับ ปีสองห้าหกหกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมก่อน รูปแบบเหรียญรุ่นนี้โอ้โหออปชั่นนี่เพียบเลยนะครับ รูปแบบเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญรูปไข่นะ มีทั้งครึ่งองค์และก็พิมพ์เต็มองค์นะครับ รูปแบบกล่องก็เป็นอย่างนี้เลยครับ นี่เขียนว่าอะไรเนี่ย โอ้โห ของแท้ พี เอส จี เอ โอ้โห นี่ครับ รูปแบบกล่องปีสองห้าหกนะ หลังนี่มีทั้งหลังยันหลังพัดยศ โอ้โห รูปแบบมากมายนะ รูปนี้ตอกเนื้อชัดเจน โอ้โห เหรียญที่โชว์อยู่เนี่ย เหรียญที่โชว์อยู่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่หมายเลขสองเจ็ด มาเดี๋ยวผมขอซูมดูความสวย โอ้โห นี่จะเงาสะท้อนแสงนิดนึง โอ้โห อันนี้ฝังพลอยด้วย เดี๋ยวไปดูเหรียญอื่นมั่ง มีมากมายหลากหลายเนื้อ แต่นี่ผมเอาฝังพลอยมาโชว์เลยนะครับ มาดูกันฝังพลอยทีละคู่ทีละคู่แล้วกัน ไล่พลอยแดงไปก่อน โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เนื้ออะไร นี่เนื้ออะไรเนี่ย อันนี้โอ้โห ฝังพลอยแดง หมายเลขหนึ่งสามสามนี่คนละเนื้อครับดูดิ คนละเนื้อนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเนื้ออะไรกับเนื้ออะไร โอ้โห คนละเนื้อเดียวกันแต่คนละแบบครับ โอ้โห เป็นมอชอมหาชนวนนะหลังยานหมายเลขเจ็ดสาม แล้วก็มอชอหลัง โอ้โหเขาเรียกว่าหลังอะไรหลังแบบโอ้โห สวยมากเหรียญมีมิตินะหลังแบบนี่ผมชอบส่วนตัวผม นี่หลังแบบนะครับมอชอหลังแบบเนาะหมายเลขหนึ่งสามสามฝังพลอยเหมือนกันด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วคู่ต่อไปมีอะไรพิเศษไหม คู่ต่อไปอันนี้ยาแดงโอ้โหนี่น่าจะเป็นเนื้อฉนวนนั่นเนี่ย เนื้อฉนวนเหมือนกันนะครับนี่อันนี้กับเนื้อบักก้านะครับนี่บล็อกข้างหลังมีหลังยันชอฉนวนเห็นไหมครับนี่อก็อัปปาก้าโอ้โหหลังยันกับยันพุทธซ้อนร้อยหนึ่งปีนะ ข้างหลังเขียนว่าเมตตามหานิยมครับโอ้โหความคมชัดของเหรียญอ่ะต่อไปครับต่อไปคู่นี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมโอ้โห ผิวลุ้งจะเป็นเนื้ออะไรครับกับนี่ครับโอ้โหพลอยม่วง ต่อคนละฝั่งละต่อคนละฝั่งกันละมาดูเนื้ออะไรเหรียญนี้ผิวลุ้งผิวลุ้งเป็นเนื้อมอชออีกแล้วโอ้โห มันนี่มันเป็นลังมหาชนวนหรือเปล่านะเนี่ยโอ้โห อีกเหรียญละอีกเหรียญละผิวลุ้งผิวลุ้งเป็นเนื้ออะไรครับ ดูฝังพลอยแดงผิวลุ้งนะผิวลุ้งเป็นเนื้อ ตอกเนื้อโอ้โหชอรอครับชอรอฉนวนผิวลุ้งครับโอ้โหฉนวนผิวลุ้ง หลังยันนะครับนี่หลังยันจมอ่ะ โอเคต่อไปคู่ต่อไปดูดูทีละคู่เลยนะครับเนี่ย คู่นี้โอ้โหเนื้ออะไรน่าจะเป็นมันปูปะทะอะไรครับเนี่ยลงยา เป็นพลอยน้ำเงินนะครับกับพลอยม่วง มาดูเหรียญแรกก่อนโอ้โหหลังยันมอชออีกแล้วครับ โอ้ยไม่ธรรมดามอชออุ้ยมีอะไรแปลกๆมีอะไรแปลกๆโอ้โห หลังยันจมนะอันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น บล็อกอะไรมั่งเนี่ยสวยนะนี่น่าจะเป็นมันปูหรือเปล่าครับดอเด็กเนื้อทองแดงมันปูครับว่าแล้วไงครับสวยเลยครับ โอ้โห อ่ะต่อไปคู่ต่อไปโอ้โหผ่านไปหนึ่งล็อตผ่านไปหนึ่งล็อตคู่นี้คู่นี้ปะทะโอ้โหน่าจะเป็น ฉนวนผิวลุ้งกับฉนวนธรรมดาหรือเปล่าเนี่ยพลอยส้มกับพลอยฟ้าน้ำเงินนะครับนี่มาดูทีละเหรียญกัน มาดูทีละเหรียญนะนี่เป็นเนื้อโอ้โหชอรออีกแล้วฉนวนผิวลุ้งดูไปแล้วนะครับหนึ่งเหรียญ อันนี้เป็นพลอยอะไรครับ โอ้โหถือว่ารูปแบบเหรียญสวยโอ้โห บนห่วงด้านบนเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน บนห่วงด้านบนมีตอกศาลาด้วยเหรอ ใช่ไหมตอกอะไรไหมครับ บางเหรียญก็ตอกศาลานะ โอ้โหมอชอครับมหาชนวนนะ มีชอตัวเดียวกับมอชอด้วยนะอ้าวต่อไปคู่ต่อไปครับ คู่ต่อโอ้โหอันนี้ครับอันนี้เป็นมอชออีกแล้วโอ้โห อันนี้พลอยม่วงอ่าต่อไปโอ้โหพลอยเขียวเหนียวซับ โอ้โหพลอยเขียวเหนียวซับอือหือ ความคมชัดของเหรียญโอเคเลยนะครับพลอยเขียวเหนียวซับเป็นเนื้อมอชออีกแล้วครับมอชอทุกเหรียญเลยเหรอของผมเนี่ย <laughs> อันนี้อ๋อนี่อัปปาก้าดูไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไล่ผมไล่ดูให้หมดทุกเหรียญก่อนผมก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้นี่พลอยฟ้า ใครสนใจเหรียญนะเหรียญไหนก็รีบทักมาเลยนะเนี่ย ก่อนจะแอบเก็บหมดมอชออีกแล้วครับหลังยันเหมือนกันโอ้โหต่อไปครับ ต่อไปโอ้โหไข่ปลาฝังโอ้โหมอชอทุกเหรียญเลยเหรอหมายเลขสี่ห้า ดูที่จะเจอเลขหนึ่งหกแปดหรือเปล่าเนี่ย จะเจอเลขหนึ่งหกแปดสวยๆไหม อ่าต่อไปครับฝังพลอยเหลืองโอ้โหพลอยเหลืองเขาเรียกว่าอะไรบุษราคำเหรอครับโอ้โห พลอยเหลืองมอชอเช่นเคยอ่ะ ต่อไปโอ้โหพลอยเหลืองเหมือนกันครับ มอชออีกแล้วหมายเลขสี่ห้าอ่ะต่อไป ฝังพลอยทั้งหมดอย่างมีเนื้อธรรมดาไหมโอ้โหนี่พลอยอะไร ออกพลอยสีเหลืองเหมือนกันนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อมอชอเหมือนกันครับ แปดหกห้าโอ้โหดูเส้นสายนะมอชออ่ะต่อไปโอ้โหนี่ชุบสวยครับ นี่ชุบทองโบราณใช่ไหมเนี่ยพอครับอื พอพานเนื้อทองทิพย์หรือชุบทองทำไมสวยจัง โอ้โห สวยนะครับเนี่ย ต่อไปนี่นี่ชุบทองของจริงครับ ชุบทองโบราณครับอันนี้ชุบทองโบราณกับมอชอมหาชนวนอ๋อชุบทองก็ตอกชอนอเลยนะชุบทองนะครับ โอ้โหนี่มอชอก็มหาชนวนชุบทองโอ้โหเอาจัดไป มีอะไรอีกอ่ะมีพลอยแดงอีกหนึ่งเหรียญ น่าจะเป็นมอชอหมดนะครับอ้าวพระตก น่าจะเป็นมอชอผมจะดูโอ้โหมีหลังหลังยันนี่ยันจมเห็นไหมครับ มันหลังยันเดี๋ยวผมดูนี่เห็นไหม ยันก็แตกต่างกันเห็นไหมตัวหนังสือก็จมเข้าไปโอ้โหมีมากมายหลากหลายพิมพ์นะเนี่ยโอ้โหต่อไปเป็นพิมพ์เต็มองค์มั่งโอ้โหเต็มองค์ผมเนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์ครับนี่พิมพ์เต็มองค์ พิมพ์เต็มองค์ก็ของข้างเป็นลายกระหนกข้างบนเขียนว่าชนะจนนะครับหลังพัดยศตอกมอชอตอกพิเศษด้วยเอาแล้วไง หลังพัดยศทั้งคู่เลยนะเนี่ย แต่นี่ทำไมเลขอยู่ เลขอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนี่โอ้โหนึกว่าเลขอยู่ข้างหลังเอาต่อไปครับมีอะไรอีก โอ้โหอันนี้โอ้โหผิวลุงเนี่ยเนี่ยเป็นมอชอเหมือนกันอ่ะ เอ้าเฮ้ย เฮ้ยมีหมดห่วงด้วย โอ้โหชอฉนวนครับ หมายเลขสี่หกหนึ่งไม่มีห่วงโอ้โหหมดห่วงเลย ต่อไป โอ้โหนี่หมายเลขสี่ห้าโอ้โหหลังแบบดอกดอเด็ก โอ้โห โอ้โหสวยดีครับอ่ามีอะไรอีกมีพิเศษพิเศษอีกไหมเนี่ยอันนี้พิเศษไหมโอ้โหหลังยันนะครับหลังยัน อ่ามีอะไรอีกโอ้โหนี่หลังยันจม โอ้โหหมดแล้วอย่างยันจมก็เยอะนะครับนี่หลังยันมีทั้งยันจมยำลอยนะโอ้โหรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยเลยนะครับ ของหลวง พ่อ พัดบุญญากาโมกับเหรียญชนะจนนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ